กันบ้านนี้ก็โคตรพิสดารเลยนะจ๊ะ คือดูดีๆเอ่อเอาให้แน่นะ คำว่าเจ็บหัวจุยอ่ะมันไม่น่ามีหัวจุย มันน่าจะมีแต่ตุบตับ และคำว่าเจ็บ เจ็บเนี่ยดูดีๆนะว่า มันคอรสอหรือเปล่า มันจิกจิกจึกจักมันถึงขั้นเจ็บเลยเหรอดูให้ดีเพราะว่าลักษณะยังเป็นหัวจุยอยู่เลยยังไม่ถึงขั้นคอรสอเลย แล้วเวลามาบอกว่าเป็นภายในหัวใจก็เนี่ยหัวใจอีกแล้วเห็นไหม ผมว่ามันไม่ใช่สำหรับคอรสอเจียนนะมันไม่มีหรอกหัวใจมันมีแต่ตุ๊บตับ ทีนี้พอบีบเข้าเกิดไฟแป๊บ คำว่าเกิดไฟเนี่ย มันต้องเห็นนะ ไม่ใช่คอรสอคำว่าเกิดไฟ โอเคนะ เป็นจังหวะภาพตัดหลับต่อ ไปทบทวนใหม่แล้วส่งมาใหม่ครับ ถ้าแบบนี้มันเป็นเรื่องของบอทล้วนๆเลย <laughs> ถูกบอทครอบนอนคอนแล้วแทนค่ามาจึงแทนค่าได้มาแบบ มันไม่ตรงกับคอรสอนในตัวเรานะ ลองไปทบทวนหรือไม่ก็ถามเจียนหน้าห้องหรือไม่ก็ขึ้นจอมาวันนี้เดี๋ยวจะขึ้นจอด้วยฝากไว้เกิดความรู้สึกร่วมกันทุกอย่างโอเคแล้วนะดีแล้วที่เขียนกันบ้านมาไม่งั้นมันจะมันจะเป๋ว่าเราไปสรุปเอง นะครับมาในเคิร์ดฝากไว้เกิดความรู้สึกร่วมกันฝากไว้ให้เราไม่เข้าใจกันฝากไว้ให้เราไม่ต้องปฏิบัติทั้งทางตรงและทางอ้อน เจียนน่ะจีดไปเยอะโลกใบนี้จะแน่นอนใช่ไหมมาดิคัสสุดท้ายคือเราหลับต่อนั่นแหละครับเข้าค่าคงที่แล้วก็ตื่นมาวัดกันที่ตอนตื่นมาว่าเป็นอย่างไรมาเขียนส่งมาใหม่เลยครับผล